เรา
เคไหม
เราจะไปเที่ยวกันนะครับ
โอเค
เราจะขับขี่ปลอดภัยนะครับ โอเค
โอเคไหมครับ
ขับขี่ปลอดภัย เดี๋ยวเราไปกันครับ เดี๋ยวเราไปกันครับ โอเคครับ ติดตามครับผม
Let's go let's go
ถ่ายได้สามนาทีหนู กดเอฟกดเอฟกดเอฟมาก่อนไม่ติดแล้ว
แม่จ๋าก็มาด้วยลูก
หนูยืนรอนั่นแหละหนูพี่วนกลับไป โอเคฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ไปเที่ยวไหนมาคะ
ฮัลโหลฮัลโหล เดี๋ยวฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลบ๊ายบาย
ไปเที่ยวไหนมาคะ
เดี๋ยวฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล บ๊ายบาย บ๊ายบาย สามทีได้สามที บ๊ายบาย ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล โอเคขับขี่ปลอดภัยต้องสวมหมวกกันน็อกโอเค very good very good โอเค
พี่เจียวครับเป็นไงบ้าง
เป็นยังไงมั่งความรู้สึกเป็นไงมั่งโอเคไหม very good ไหม very good หรือเปล่า very good เย่
ขับขี่ปลอดภัยนะครับ
ต้องสวมหมวกกันน็อกด้วย โอเคไหม โอเคมาก โอเคครับเราเจอกันคลิปหน้าครับผม
เอาบ๊ายบายกันบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย ขับขี่ปลอดภัยนะคร
ขับขี่ปลอดภั
บ
ยเจอกันครับ Very good
พี่เจ้า
Very good โอเค ขับขี่ปลอดภัยกับไข่เจียว โอเคไหม สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วเนี่ย สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้ว สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้ว โอเค let's go let's go ไป เดี๋ยวเอาหมวกลงด้วย ไป let's go ไปเราเจอกันครับ อ่ะโอเค